ผ้าทอมือบ้านไร่ ผ้าทอมือบ้านไร่ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านไร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษเชื้อสายไทยยวน ที่อพยพมาจากเมืองเชียงแสน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง จุดเด่นของผ้าทอบ้านไร่ เป็นผ้าทอลายผ้าขาวม้า ทำจากฝ้ายผสมใยสังเคราะห์ นิยมนำมาใช้เป็นผ้าขาวม้า ผ้าซิ่น และผ้าตัดเสื้อเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดราชบุรี สำหรับขั้นตอนในการทอผ้าเริ่มต้นจากขั้นตอนแรก คือการเตรียมเส้นด้าย เป็นการนำด้ายใยสังเคราะห์มาใส่ระวิง แล้วกรอใส่หลอดด้าย โดยทั่วไปหลอดหนึ่งจะใช้ด้ายจำนวนสองใจ ได้ความยาวประมาณ สองร้อย เมตร ขั้นตอนที่สอง การจูงม้วนเป็นการนำเส้นด้ายที่เตรียมไว้มาจูงให้ได้ลวดลาย ความยาว และหน้าผ้าตามที่ออกแบบไว้ ขั้นตอนที่สาม การใส่ฟันหวีหรือฟืม เป็นการนำเส้นด้ายที่ผ่านการจูงมาใส่ในช่องฟันหวี โดยมีเทคนิคการใส่ฟันหวีในแนวตั้ง จะทำให้ใส่ฟันหวีได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนที่สี่ การม้วนเข้าเพลา เป็นการนำเส้นด้ายที่ใส่ฟันหวีแล้วมาม้วนเข้าเพลาซึ่งในขณะที่ม้วนต้องทำให้เส้นฝ้ายที่ม้วนตึงเสมอกันทั้งซ้ายและขวา และใส่ไม้กันริมผ้าล้ม ขั้นตอนที่ห้า การเก็บตะกรอ เป็นการนำเส้นด้ายที่ม้วนเรียบร้อยแล้วมาเก็บตะกรอ เส้นด้ายจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันทั้งบนและล่าง โดยเริ่มเก็บตะกรอล่างก่อนจำนวนสองตับ และตะกรอบนอีกสองตับ ขั้นตอนที่หก การแต่งกี่เป็นการผูกตะกรอแต่ละตับไว้กับไม้เท้าเหยียบ และแต่งกี่ให้ได้องศาเพื่อให้ริมผ้าที่ทอเรียบเสมอกัน ขั้นตอนที่เจ็ด การทอผ้า เป็นการสานเส้นด้ายระหว่างเส้นด้ายยืนและเส้นด้ายพุ่ง โดยการเหยียบเท้าเหยียบที่ผูกติดกับตะกรอ จะทำให้เส้นด้ายยืนแยกออกจากกัน แล้วใช้กระสวยพุ่งนำเส้นด้ายสานขัดลายผ้าเส้นด้ายด้านพุ่งจะใช้เส้นด้ายสีตามลวดลายที่ต้องการ ส่วนเส้นด้ายพุ่งจะถูกกระทบให้แน่นด้วยฟืม ทอจนเสร็จเป็นผืน จึงนำมาบรรจุใส่หีบห่อ ก่อนนำไปจัดจำหน่ายต่อไป